โอเคผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคนเดิมในรายการ Call Me Petchy วันนี้เรามีกับเกมอายนะ เออ วันนี้ครับคุณผู้ชม ผีกระสือของเรานะครับ ไม่ปกติอีกต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าตามชื่อคลิปเลย ตัวเตี้ยนะครับ เออกระสือขนาดจิ๋วไซส์มินินะ ดูซิว่าน้องสือของเราเนี่ยจะน่ารักแค่ไหนนะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ เฮ้ยไหนขอดูดิ ไอ้เต้าสือ ไอ้เต้าไหนขอดูดิอยากเห็นเองว่ะ ไม่มาวะ หรือว่ามันมาช้า ผมว่ามันต้องตัวเตี้ยแบบขาสั้นแน่เลยมันถึงช้านะ
ฉันได้ยินนะ
เฮ้ยดูดิ โอ้โห โคตรเตี้ย เฮ้ยทะลุมาป่ะวะเฮ้ยตุกอย่านะ อย่านะ โอ้โห
ถึงฉันจะเตี้ย ฉันก็จะร่านายให้ได้
แหมมันน่าจังนะคุณหญิง โอเคครับคุณผู้ชมอุ้ยกูตกใจหมดเลยอายเอ้ยมันอุ้ยตกใจอะไรวะ เฮ้ยแต่ว่าน้องสือของเราน่ารักกว่าเดิมนะไม่แต่ว่าแบบอืมไซมินิอ่ะเออไซมินิอะไรก็น่าดูน่ารักมุ้งมิ้งไปหมดเลยเนาะเออคุณผู้ชมอยู่ไหนวะโอเคมันยังไม่มานะ
ฉันตัวเตี้ยรู้ไง อย่ามาบูลลี่ฉัน
เออไม่ได้บูลลี่แค่ชมด้วยซ้ำว่าน่ารักเออ
อย่ามาชมอย่างนี้นะ ฉันเขิน
มึงเขินพ่อมึงจะลากฆ่ากูเนี่ยมึงเขินเนาะมึงกล้าพูดเหรอว่าเขินเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ชมแต่จะมาไล่ฆ่าเนี่ยโอ้ไม่ใช่เรื่องแล้วไอ้ชายคุณผู้ชมครับเจ็ดถุงเจ็ดถุงกับกระสือไซมินิโอ้โหแต่ถ้าโดนกระสือฆ่านี่ก็อาจจะแบบเหมือนโดนมดกัดป่ะเออมายังเอ่ยแต่แต่กระสือตัวเตี้ยจริงๆนะแบบพอลองดูแบบมุมมองกระสือในอายอย่างเงี้ยมันก็ตัวเตี้ยนะเออมีความแบบมีความสมเหตุสมผลมาแล้วว่ะน้องสือของเรามาแล้วไหนวะอยู่ไหนวะอุ้ยกำลังโอ้ไปฝั่งนู้นแล้วคุณผู้ชมครับน้องสือของเรากำลังผ่านห้องนี้ไปนะเมื่อกี้เฮ้ยทำไมกูไม่รอให้มันลงก่อนวะเพื่อความปลอดภัยแล้วจะดูอายเปลืองๆทำไมเนี่ยเออเพอเจอไอ้ชายเอ้ยบ้าบอชิบหายเลยชายเอออยู่ไหนของเองวะเนี่ยไม่ทักดีกว่าเดี๋ยวเองจะขึ้นมานะแต่ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่าตัวเตี้ยขนาดนั้นนะอืม
ฉันไม่ชอบให้ใครมาบูลลี่
เออจ้ะไม่บูลลี่ก็ได้บูลลี่ที่มันไว้สูบเนาะ
นั่นมันบุหรี่ มึงยังจะเล่นอีกเนาะไอ้ชาด
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นสิบห้าถุงและใจเย็นสิบห้าถุงกับอาอีกหกดวงอุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิบเก้าถุงเองเหรอวะเฮ้ยแต่กระสือมันขึ้นมาชั้นบนแล้วอะงั้นเราวาร์ปไปเลยดีกว่าเนาะมันจะได้ไวๆนะเผื่อเราอยู่ชั้นใต้ดินด้วยโอ้ไม่อยู่เฮ้ยเฮ้ยผิดแผนมาเรารอดูดิกระสือแกจะขึ้นมายังไงผมอยากเห็นมากเลยแบบไอ้ตัวจิ๋วๆตะมุตะมิค่อยๆลอยขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันน่าจะเหมือนอสุจิที่กำลังลอยขึ้นมาแน่เลย
อสุจิพ่องสิ
ใจเย็น เฮ้ยโอ้โหเหมือนมดโอ้โห เหมือนกูกำลังโดนมดกระกัดอุ้ยทุยพูดผิดเลย เหมือนกูกำลังโดนแบบอ่า มดจิ๋วอะ ไล่อะ เฮ้ยแต่เองมีความน่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยเอ็นหนูเอ้ย
อย่ามาเรียกฉันว่าหนูนะ
เอาก็เรียกแบบน่ารักน่ารักไงเหมือนคนที่แบบเป็นแฟนกันเรียกว่าไอ้เต้าอย่างเงี้ยเออนึกออกปะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโคตรไวโอ้โหมันไม่ขึ้นวิ่งด้วย โอ้ กูลองแล้วกูลองแล้วกูบอกเลยกูลองแล้วกูลองแล้วกูบอกเลย ไม่มีอายเลยเวยเลยทำไมมันไวจังวะผมยังคิดอยู่เลยมันไวไปเปล่าอ่ะเออ ไม่ได้จริงๆนะไอ้ชายเต็มแล้วเนี่ยได้ครบทุก จะให้กูแบบมาเดินแบบชิวๆในกระสือที่แม่งแบบวิ่งไวๆมันก็ไม่ใช่ปะวะ เอาไงดีรอวิ่งดีกว่า เฮ้ยมาแล้ววะทำไมมันไม่ขึ้นวิ่งวะเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่ขึ้นวิ่ง เดินไปเดินไปเดินไป โอเคโอเคเราผ่านได้เราผ่านได้ขอเร็วพอเร็วเร็วก็พอโอเคขอแอบดูเองก่อนนะ แอบมองดูกระสืออยู่นะจ๊ะแต่กระสือไม่รู้บ้างเลย
อีอี
มายังวะมายังพังเตวิซุงวิซุงอารัสตราเซียจิโซราเนสกบยากลากระสือกระสือกระสือกลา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 กระสือกลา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 กระสือกลากลากระสือสือ ซื้อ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  โอ้กลากระสือ กลากระสือกลาเฮ้ยมันไม่เห็นเราจริงดิ What the fuck ไม่เห็นกูกระสือยิ่งเตี้ยยิ่งไม่เห็นว้ายโง่โอเคครับก็ใครถ้าชอบคลิปนี้เกมนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมไม่ไหวแล้วบาย